4 3 2
แนะนำตัว
สวัสดีค่ะ ชื่อพิม-ลัทธ์กมล ปิ่นโรจน์กีรติค่ะ มาจากภาพยนตร์เรื่องหม่อมนะคะ ก็ในเรื่องรับบทเป็นมีนค่ะ ในเรื่องนะคะก็จะเป็น ผู้หญิงแรงๆค่ะ ก็จะเป็นคนกล้าได้กล้าเสีย คิดอะไรก็พูดไปอย่างนั้นค่ะ แล้วก็จะทำอาชีพเสริมเป็นไซไลน์ค่ะ ใช่ ก็ต่างมากค่ะ เพราะว่าตัวจริงจะเป็นคนแบบว่า ไม่ค่อยเรียกว่าอะไรก็พูดนะ แต่ก็ไม่ค่อยพูดเยอะเท่ามีนอะไรเงี้ย แล้วก็แบบเป็นคนค่อนข้างเก็บ อาการอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่ามีนเป็นคนที่แบบรู้สึกอะไรก็พูดแล้วก็แรงๆ ซึ่งแต่ตัวเราอะตัวจริงก็ไม่ได้แรงอะไรเงี้ยค่ะ ใช่
แล้วก็เคยกลับมาร่วมงานอีกครั้งเป็นยังไงบ้าง
ก็สำหรับพี่อาร์มกับพี่ชายนะคะ ก็เคย ร่วมงานกันมาแล้วในเรื่องคนทรงผีค่ะ ก็รู้สึกว่า มั่นใจแล้วก็ไว้ใจในฝีมือการกำกับอยู่แล้วค่ะ ก็ซึ่งแล้วก็พอพี่อาร์มติดต่อมาว่าเฮ้ยมีบทนี้นะ แล้วพอพิมอ่านว่าเป็น character แบบนี้พิมแบบรับเลย เพราะว่ารู้สึกไม่เคยรับอะไรแบบนี้มาก่อน มันก็เป็นอีกแนวหนึ่งที่เราไม่เคยเล่นก็น่าสนใจ ก็รู้สึกดีค่ะที่ได้เล่น
อ่าฮะแล้วก็ใช้พลังในการแสดง
โห
ต่างกันไหม
แตกต่างมากเหมือนแบบหยินกับหยางอะเพราะว่าคนทรงผีอะในเรื่องจะชื่อพลอยใช่ไหมจะแบบเรียบร้อยเหมือนผ้าพับไว้เลยแบบเนิบๆพูดช้าๆเก็บอาการอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมีนนี่คือแบบเลเวลการเล่นของเขาอะพลังงานของเขาคือแบบแตกต่างกันมากคือแบบมีนจะแบบไปสุดพลอยจะแบบ down สุดอะไรเงี้ยค่ะใช่
มันเป็นแต่ต้องว่าพอๆกัน
ก็จริงๆก็ใช้พลังงานเยอะเหมือนกันแต่ว่ามันจะเป็นพลังงานคนละแบบเพราะว่ามีนจะเป็นพลังงานที่แบบเฮ้ยพุ่งพุ่งพุ่งตลอดเวลาเร็วอะไรเงี้ยแต่พอเป็นพลอยอ่ะการจังหวะการพูดหรืออะไรเงี้ยก็จะช้าลง slow ขึ้นอะไรเงี้ยค่ะมันจะต่างกัน
อืม
ถึงในหนังจะดูแบบกดดันเครียดอะไรเงี้ยแต่ว่าพอ cut ปุ๊บทุกคนแบบเฮฮาเป็นเพื่อนกันแบบ chill มากๆค่ะแล้วก็พี่อาร์มพี่ชายคือใจดีมาก ให้เล่นกี่ take ก็คือเล่นไปเลยจนกว่าจะ perfect จนกว่านักแสดงจะพอใจอะไรเงี้ย ใช่ค่ะ
แล้วกับการร่วมงานกับเพื่อนๆในกองถ่ายเป็นยังไงบ้าง
ก็เพื่อนๆในกอง
กับแต่ละคน
เพื่อนๆในกองถ่ายก็น่ารักค่ะจริงๆก็ทุกคนก็คือเป็นน้องพี่หมดเลย <laughs> แต่ต้องเล่นเป็นรุ่นเดียวกันพิงก็เลยบอกเขาว่าเฮ้ยไม่ต้องเรียกพี่นะก็คือเรียกตัวละครชื่อตัวละครไปเลยแบบจะได้สนิทกันแล้วก็แบบเวลาอยู่ในกองก็คือให้
อืม
treat กันว่าแบบเป็นเพื่อนกันไปเลยอะไรเงี้ย
อืม
ก็ทุกคนก็สนิทกันค่ะใช่
แล้วกับรุ่นอย่างที่พี่เออะค่ะ ที่รับบทหม่อมเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะก็สำหรับพี่เอก็จะมีความแบบเกรงใจอยู่แล้วเพราะว่าเป็นนักแสดงรุ่นแบบรุ่นอาวุโสใช่ไหมก็ พอต้องมารับบทหม่อมอะค่ะก็รู้สึกว่า เราอะกลัวพี่เอ มากขึ้นจาก acting ที่เขาเล่นอะไรเงี้ยจากสายตาอะไรเงี้ยใช่
แล้วเหมือนกับการถ่ายทำหนังผีในบ้านโบราณเนี่ยเราในก็ตอนถ่ายทำเราเจอเรื่องลี้ลับอะไรบ้างไหมคะ
หนูไม่เจอนะ <laughs> ไม่รู้คนอื่นเจอเปล่าแต่ว่าหนูไม่เจออะไรเลยแบบว่าชิลมาก
อืม แล้วก็ จากบทบาทที่แสดงเนี่ยยังมีบทบาทไหน ที่ยังอยากแสดงอีก
ที่แบบอยากเล่นแบบบทที่ยังไม่เคยเล่นใช่ไหมคะ
เออที่เออใช่
จริงๆก็อยากเล่นแบบเป็นใบ้อะไรเงี้ย บทที่แบบว่าแสดงด้วยตาแค่นั้นอะไรเงี้ยค่ะ
ตาบอดเอาไหม
ตาบอดก็น่าเล่นพวกแบบพวกอะไรที่พิกลพิการทางร่างกายอะน่าเล่น
อืม
ใช่
แล้วก็อยากให้น้องอ่ะอัปเดตผลงานว่ายังมีอะไรที่ อ่า ของตัวเราเองอ่ะ ปีหน้ามีอะไรบ้างนอกจากหนัง
ค่ะก็ หลัง
ภาพยนตร์เรื่องนี้
ค่ะนอกจากภาพยนตร์เรื่องหม่อมนะคะก็ปีหน้าช่วงกลางปีก็จะมีซีรีส์ของทาง Netflix Original ค่ะก็เล่นเหมือนกันแต่ว่า character ก็จะแตกต่างจากเรื่องนี้มากๆเลยก็ยังไงก็ฝากด้วยค่ะเรื่องนั้นก็เป็น ออกแนวฆาตกรรมเหมือนกันลองไปดูค่ะ
ฝากหนังเรื่องภาพยนตร์เรื่องหม่อมที่จะเข้าฉายวันที่ 18 มกราคม
ค่ะก็สำหรับภาพยนตร์เรื่องหม่อมนะคะก็ที่จะเข้าฉายวันที่ 18 มกรานี้ก็ฝากให้ทุกคนเนี่ยลองเปิดใจค่ะลองไปเปิดใจ ดูหนังผีอรรถรสใหม่ๆนอกจากจะได้เรื่องความกลัวหรือผีแล้วเนี่ยแน่นอนเลยที่ต้องได้ก็คือแบบว่าความสัมพันธ์ของเพื่อนหรือว่าแฟนหรือว่า เราจะได้เห็นว่าความกลัวเนี่ยทำให้มนุษย์ทำอะไรได้บ้างลองไปดูกันนะคะ
จบขอบคุณค่ะ